วันแจกปพ5มาถึงแล้ว เด็กๆบอกครูใส่สีชมพู
ไหนไหนไหนชุดครูสีชมพูอยู่ไหน
มาแอบดูเด็กๆเข้าแถวกันดีกว่าค่ะ
ใบปอพอคือใบผลการเรียนที่เราเรียนมาทั้งหนึ่งเทอมว่าเรามีผลการเรียนในแต่ละวิชาเป็นยังไงบ้าง
ได้เวลาที่คุณครูหนูนาจะมาเจอกับนักเรียนชั้นป .3 แล้วค่ะ ก่อนที่จะแจกใบปพ5ครูหนูนามีงานให้เด็กๆทำ3ข้อค่ะ 1. ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากการเล่นของเราค่ะ
สองให้นักเรียนทบทวนในเรื่องของการอ่านหนังสือนะคะ3โทรศัพท์อ่ะ อย่าเล่นเยอะ มารับใบปพซึ่งอยู่ในมือของครูหนูนาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เด็กๆ ได้เกรดอะไรกันบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกครูหนูนากันบ้างนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูหนูนากันด้วยนะคะ